นานเนิ่นนานแค่ไหน ที่คำว่ารักไม่ได้ทำงานจนเกือบลืมไปเหมือนกันว่าการคิดถึงใครมันเป็นอย่างไร มีแต่ความอ้างว้างที่เดินร่วมทางกันมาแสนไกล อยากมีคนคอยเข้าใจก็ไม่เคยมีจนเลิกมองหา แต่แล้วก็มีวันนี้ วันที่ชีวิตมีเธอเข้ามา หรือเธอคือคนที่ฟ้ากำหนดลงมาให้เป็นคนนั้น คนที่จะบอกว่ารักและพูดว่ารักตลอดไป คนที่จะไม่ไปไหนจะดีจะร้ายจะไม่ทิ้งกันคนที่จะอยู่ตรงนี้และมีชีวิตเพื่อกันทุกวัน คนที่จะดูแลกันจากวันนี้ถึงวันสุดท้าย คือเธอใช่ไหม คือเธอ ใช่ไหม
นานนานนานจากนี้ที่คำว่ารักจะได้ทำงานห่วงใยเมื่อยามใกล้กันและคอยคิดถึงกันเมื่อยามห่างไกล มีแต่เราเท่านั้นที่เดินร่วมทางไม่ว่าเมื่อไร คืนวันที่เคยเหงาใจ จะไม่มีทางหวนคืนกลับมา แต่แล้วก็มีวันนี้ วันที่ชีวิตมีเธอเข้ามา หรือเธอคือคนที่ฟ้ากำหนดลงมาให้เป็นคนนั้น คนที่จะบอกว่ารักและพูดว่ารักตลอดไป คนที่จะไม่ไปไหน จะดีจะร้ายจะไม่ทิ้งกัน คนที่จะอยู่ตรงนี้และมีชีวิตเพื่อกันทุกวัน คนที่จะดูแลกัน จากวันนี้ถึงวันสุดท้าย คือเธอใช่ไหม คือเธอ ใช่ไหม
ขอกำลังใจจากพ่อแม่พี่น้องที่อยู่หน้าเวทีที่มาในวันนี้นะครับ ช่วยหยิบโทรศัพท์ออกมาแล้วก็เปิดแฟลชเปิดแสงเปิดไฟฉายยกขึ้นสูงๆแทนคำขอบคุณเจ้าภาพคุณแม่มณีรัตน์ในวันนี้ที่ทำให้พวกเราได้มาพบกันขอแสงคนละหนึ่งดวงได้ไหมครับรบกวนนะครับ ก็เพราะว่ามีวันนี้ วันที่ชีวิตมีเธอเข้ามา หรือเธอคือคนที่ฟ้ากำหนดลงมาให้เป็นคนนั้น อยากได้ภาพสวยๆครับ คนที่จะบอกว่ารักและพูดว่ารักตลอดไป คนที่จะไม่ไปไหนจะดี จะร้ายจะไม่ทิ้งกัน คนที่จะอยู่ตรงนี้และมีชีวิตเพื่อกันทุกวัน คนที่จะดูแลกัน จากวันนี้ถึงวันสุดท้าย คือเธอใช่ไหม
ใช่ไหม คือเธอ ใช่ไหม
ขออนุญาตรบกวนพ่อแม่พี่น้อง กาฬสินธุ์พี่น้องขอนแก่นพี่น้องมหาสารคามที่มาในวันนี้ครับ ช่วยหยิบโทรศัพท์ออกมาแล้วก็สร้างสีสัน เติมบรรยากาศเติมแสงให้กับค่ำคืนนี้ได้ไหมครับ
สวยมาก
แทนคำขอบคุณเจ้าภาพ ขอบคุณท่านคุณแม่มณีรัตน์ที่ทำให้พวกเราได้มาพบกันในวันนี้ ใครมีแสงในมือขอให้รวย ขอให้โชคดีทำอะไรก็ขอให้สำเร็จ แวดล้อมไปด้วยคนที่จริงใจ มีครอบครัวที่อบอุ่น ใครไม่ให้ความร่วมมือขอให้โดนหลอก ใครไม่มีแสงในมือขอให้ถือต้มถือตัวเด้อสาธุ
ผู้ใดมักบ่าวรุ่นน้องขอให้สมหวังเด้อจ้า
อยากได้ภาพสวยๆนะครับ ขออนุญาต ตอนนี้ยังทันอยู่นะ แม่ หยิบโทรศัพท์ออกมาแล้วก็เปิดแสงหน่อยได้ไหม ยกขึ้นสูงๆครับ สวยมากครับ สาธุเด้อผู้ใดบ่เปิดแสงโทรศัพท์ให้กลับขึ้นเมื่อมานี่ให้พิษกันกับผัวในเด้อสาธุ
หัวจะเปิดกับมี่มาหันนี่
ฮาละคนในย่านพิษกันกับผัวในเฮ็ดให้กูไม่สูเฮ็ดให้กูไม่สูปะนะว่า
เปิดบ่เป็นแต่มาถ่ายรูป กำลังสิกดถ่ายบัดกดดับหน้าจอกันยังวะ
แสงทุกดวงมีความสำคัญและก็มีความหมายมากมายค่ำคืนนี้ท่านคุณแม่มณีรัตน์กับการ
ใช่ค่ะ
grand opening
ใช่ค่ะ
มณี มณีเซ็นเตอร์นะครับ ศูนย์การค้าครบวงจรสำหรับพี่น้องชาวห้วยเม็กพี่น้องข้ามาโฮของเฮายินดีแล้วก็ดีใจกับพี่กับน้องนั่นดีโอ้ยนอนอ
ค่ะ ค่ะ ไม่ป้าป้าเพิ่นเอามาคล้องเองกับคุณแม่
อีแม่เพิ่นว่า อันบักลูกไส้นี่บ่ให้ดอก ให้ตั้งแต่ลูกกับลูกน้องมันว่าสันบัดแต่ว่ามือนี้ได้เด้อมือนี้ได้เด้อ
ขอบคุณพี่สาวด้วย
<laughs> ครับ
ค่ะ ขอบคุณจ้า
ขอบพระคุณมากมายครับ
อ๋อป้าป้าให้หนูเหรอ โอ้ thank you ขอบคุณมากค่ะ โอ้ยหมอนแล้วมาลักมาว่าลำหมอ
แล้วมักเตยเป็นบอ
โอ้
โอเคเลย ครับขอบคุณครับ thank you very much
ขอบคุณค่ะโอ้
เอาน้องเพชรน้องพลอยก็
ย โอ้คือมาถึงเวลาเถอะเนาะบาดเถอะ
น้องเพชรน้องพลอยก็ออกมาที่บ้านเนี่ย
โอ้ยเออเออเรียกมาเลยลูกนี่ นี่เห็นคุณลุงไหม แม่บ่วันวางสันนังสีเด้พาไปซื้อของไปบิ๊กซี่เห็นฝรั่งมิตรสิเลียนหา
เช็ดได้แล้ว
เนี่ย
หนูเห็นพวงมาลัยไหมลูก เงินได้ลูกเงินเอาเงินสะกอนจะจะเฝ้างวกหนางวกหลัง ฮัลโหล ฮัลโหล How are you? How are you ก่อน อ๋อขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะด้วยค่ะเอาหนูได้มาอะไรแล้วขอบขอบคุณยังไงคะ
ขอบคุณยังไงขอบคุณครับก้มหัวลงด้วย
ขอบคุณค่ะ ก้มหัวลงด้วยลูก
โอเค
โอ้ยายไม่ถึงลูกขยับไปอีก
โอเคขอบคุณครับ ปรบมือให้กับคณะเจ้าภาพด้วยครับ หักแพ่งและก็สนับสนุนบอยศิริชัยแอนอรดีน้องเพชรน้องพลอยนะครับด้วยความรักความผูกพันวันนี้ได้มีโอกาสมาสมโภชมณีเซ็นเตอร์ของพี่น้องคำมะโฮพี่น้องชาวอำเภอ อันใดเกาะ
Thank you.
Thank you ลูกก่อยหัวกระสามขวบนึกได้ Thank you ก็ได้
ยังมี เป่าไป โอ้ยเป็นแต่แบบ
How are you ก่อน How are you เอามามีซีรีส์แต่รอบอันนี้
ฮาวาย
ลูกก่อยสั้นหัวแล้ว โอ้ ขอบพระคุณมากมายนะครับขอบคุณรางวัลน้ำใจขอบคุณพี่ขอบคุณน้องทุกทุกท่านทุกคนหน้าเวทีมื้อนี้เดี๋ยวมาเป็นเจ้าภาพรวมกันวันนี้หน้าเวทีมีมีเอื้อยข่อยน้ำเด้
ค่ะ มาด้านนี้ค่ะมาด้านนี้ค่ะ ใครคะ
พี่ดอกอ้อทุ่งทอง
จะมา
เป็นแขกพิเศษของเจ้าภาพไม่รู้
ใส่ล่ะจ้า
ไม่แน่ใจว่านั่งอยู่ตรงไหน
สวัสดีพี่ดอกอ้อทุ่งทองเสียงปรบมือในจ้า เอ่ยคือบอสขึ้นเวทีแน่
เนาะโมเว้นนี่เพิ่นขึ้นแล้วหมันให้หมันขาด
อ๋อตี ไม่ได้เจอ กันนานมากแต่ว่า
คือสิหมันคือสิหมันเนาะเอื่อยเนาะ
มีโอกาสคุยโทรศัพท์กันอยู่แน่อยู่ค่ะ
ครับ
ค่ะเป็นรุ่นแบบแล้วก็เป็นต้นแบบของน้องๆหลายๆคนนะคะแอนเองก็ใส่เพลงเพิ่นหากินอยู่หลายงานจะมาฮอดซุมือนี้ล่ะจ้าพี่น้อง
เราเป็นเอื่อยผม
แม่นบ่
แมนเรามีศักดิ์เป็นเอื่อยผมเนี่ย
เอื้อยหนูคือกัน
เราเป็นแม่ป้าเจ้าเอิ้นป้าที่ละป้าอ้อ ป้าอ้อ
จังสี่แล้ว ย่อมกันบ่ได้เด้แม่ ป้ากับป้าสันป้า
โจกมาทำไมป้า
สวัสดีจ้า อ่ะ
เอามาให้หลานพุละสองร้อยเนี่ย เมื่อเว้นคือว่ามันให้มันขาดแท้
ป้าบอกว่าโดนโดนเทือสิพ่องานจังสี่แล้วว่า
ห้าร้อยโลด
พี่ ไม่ไม่มีพี่จามลูกไม่มีพี่จามไม่มา
อ่ะลูกลูกคอยระยันอีจามจามมึงยังเฝ้าออกมาเด้อจามมาจามยังไม่มาลูกเดี๋ยวมานี่ก่อน มามามาโอเค ครับมารับเงินก่อนเห็นไหมลูกเดี๋ยวหนูมองไปที่แบงค์ร้อยก่อนนะแบงค์ยี่สิบเดี๋ยวเอาไว้ทีหลังนะ ไหว้ก่อนวะครับขอบคุณครับ สาวบ้านห้วยเตยอำเภอซ้ำสูงจังหวัดขอนแก่นชายแดนติดอำเภอห้วยเมฆจังหวัดกาฬสินธุ์ ลูกสาวของท้าวบอยศิริชัยลูกสาวของคุณแอนอรดี มื่อนี้ได้มาหาพี่น้องชาวบ้านคำมะโฮเลี้ยงซอยกันเด้อพี่น้องเด้อ บ่แม่นมิ่งแค่น้องเพชรน้องพลอยในปีนี้พระเอกนางเอกเขาหลายกว่าเก่า
จ้า
นะครับศิลปินเฮาสลับสับเปลี่ยนออกมากราบรับใส่พี่น้องมิตรหมอแคนแฟนหมอลำในรูปแบบรำเรื่องต่อก่อนทำนองขอนแก่นและบัดนี้พิเศษสำหรับคุณแอนอรดีปกติแอนอรดีสิบ่ได้มา
ค่ะ ค่ะ จ้า
นะครับเพราะว่าวงใจเกินร้อยของเฮาก็สิเป็นวง ลำเรื่องต่อก่อนทำนองขอนแก่นแต่ว่าอันครับครับครับผม
อ๋อได้ค่ะ โอ้
แอน
ฮะ
แอนไม่อีกสักคนบ่เหมือนง่ายนี่เจ้าภาพคนนี้มีหลายคน
มาลองเพลงตัดช่วงแอนอดีออกเลยบ่
ขอบพระคุณ เดี๋ยวจักหน่อยแอนอรดีสิมาเมดเล่ แม่แม่แบ่งหาร้อยมาสักคนมูเจ้าเคิกมาสักคน มามาลูกเลยแล้ว
โอ้ยแม่เอ้ย
ลูกคอยพิมพ์เงินแบ่งเศร้าเลย
หมอลำพ่อจังสี่ก็คือจังโชคดีหลายๆเมื่อกี้อันพี่เจ้าหน้าที่เพิ่นบอกว่าพี่ดอกออว่าสิขึ้นมาลองเพลงจากสองเพลงได้บ่ว่าซั่นว่า
เอาดี มาห้องน้ำกันแน่
นี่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 
เอื้อยขึ้นมาหาผมแน่เจ้าจะเป็นถิ่มเป็นป่าผมนอ
เปิดได้บ่จ้าเปิดประตูให้ โอเค
โอ้โห
มีมีทีมงานเปิดได้ไหมคะฝั่งนี้
อ่ะพี่ๆคอนวอยรบกวนหน่อยนะครับ
ครับ สาธุขอบคุณไหว้หนูไหว้รับก่อนครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
บอแมนตลูกแอนกับพี่บอยค่ะแต่ว่าเป็นลูกสาวของทุกๆคนค่ะพี่เลี้ยงออนไลน์ป้าป่ายายายอยู่ทางบ้านเลี้ยงซอยกันให้กำลังแรงใจตั้งแต่มือแรกที่น้องเพชรน้องพลอยได้เข้ามาอยู่ในครอบครัวปุริสายนะคะ
ครับ
แมนค่ะ
ได้แต่เพชรกับบอยเอ้ แจ็คกับต้องยืนเสวีอยู่เอ๊ะ
แกกระโตกคือได้แล้ว
เอาว่าคือว่าได้แล้วพุละพันหาพุละสองพันพูน
เอาได้แล้วกับมีเรื่องพ่ออยู่ตีคนเนาะ แต่จะของยังในพวกมาไล่ไปยังไงยังในแบงค์พันอีกสองสามใบพูน โอ้
ความสามารถความสามารถ
ความสามารถ
เพิ่นเห็นความสามารถเพิ่นเห็นมาลองเพลงมวนมันก็ให้จังซี่แหล้วเนาะ
อีแกกมาพี่
ว่าได้แล้ว
ผู้เจ้ามีความสามารถอีหยังนั่น
ความความสามารถเป่าฝรั่งได้ฮัลโหล
อันมื้อนี้หมอลำดิมื้อนี้หมอลำอำเภอห้วยเมฆพี่น้องกาฬสินธุ์เฮามาเตยอย่างเดียว
เต้ยกับจังเต้ยให้มุกคอยแสดงน้ำแน่
เออเตยเตยกับจังเตย
คุณอ่ะ
เตยจึงไหนหมู่เจ้าคือบ่ได้ใส่สุดหมอลำ
บ่ได้ใส่ชุดหมอลำหรอกมุกคอยปิดงิ้ว
นิ้วคณะหยัง
คณะปิ้งหีเสียง
มื้อนี้สิมาแสดงเรื่องใด
เป่าบุญกิน
ไปละเป่าบุญจิน
เอาไปเสียงไว้อยู่
ว่าท่านออกมา
เป่าบุญจินก็บออกมา
มันออกมาลูกเจ้าก็ให้กากกะ
ให้ไปถามมึงเจ้าว่าเจ้าใส่หยังอูอยู่หยังออกมาสิบัดถอน
เอาอันนี้โชว์ไม่ของใจกระลอยดิปีนี้มีโชว์ยังหลากหลายพี่น้องได้เห็นหลายอย่าง
โซ่ไม่กับแมนอยู่อากาศก็บ่หนาวก็ห่มผ้าห่มโตโตออกมาลองเพลง
สี่หมื่นกว่าบาทหมดที่นี่ชุดไหมเห็นบอวังหันนี่มั่งก่อนลอยออกมาอองลองอองลอง
นี่ตีว่าเมียซื้อให้พื้นละสี่หมื่นห้าหมื่น
สี่หมื่นกว่าบาทเจ้าใส่เบิงในที่
สี่หมื่นเนี่ยมันคืออาสนะหลวงพ่อแท้
หามึงไปว่ากันสุด
ใส่เบิ่งกระดาษมันฟาดแต่สิพื้นละห้าหมื่นหกหมื่นกูใส่ก็ได้ตัวมันสิเป็นนี่หยัง
มึงหนาวฉันที่จะไปห่มผ้ามันโอป้า เอาตรง
เป็นหยัง
มึงใส่สุดนี่แล้วมันคือหลวงพ่อวัดป่า
เอ้า
ไม่หยังหรอซ้อ
วัดปานใดเนาะบัดนี่
บ่แม่นหลวงพ่อวัดพระธาตุพนมจำลองบ่นี่
มาแต่
บอ มัตวัดบ้านคุณโดนผุน
มาแต่
โอ้
มาแต่ไก่แท้
พี่บ้านกูโดนบ่จ้ามื้อนี้
บ้านกุด
นี่ตัวเนาะ
บ้านกุดดนลงดงและแน่งแม่นบ่
ที่
แมนเจ้าน้อยกับสิญายไปอยุวัดบ้านน้องคู่นี่ชื่นชมนี่
เอาสิง่ายไปเอี่ยง
นี่มันไปเขียดติดต่อกันเด้
บอกเลขว่าถือที่หามึง
จะย้ายไปอยู่บ้านห้วยเตยกับพ่อล่ะ จ้า
ก่อนว่าไปดอกมันหวยเตยมันของมันแห้งโพด
เดี๋ยว อันมื้อนี้คณะงิ้วบ่ต้องเล่นซะ เวลามันหน่อยศิลปินกันหลายมื้อนี้แอนอรดีมาพร้อมสิแอนอรดีมาเตย
แต่บ่ได้ยาก
แต่ว่าช่วงนี้เอื้อยคอยมาเด้
โอ้ยเลยเจ้าลองก่อน
เอ้ย
เอื้อยบ่เคยได้มาประกบกับน้องไผ่ยักเทียเดี๋ยวเชิญเอื้อยมาก่อนใส่ละ
มาเอ้ยออกมาทำไม
มาจ้าเอ้ยออกมาจ้า
เอื้อยมาแม่
มา
มา
เอ้ย
เอาเอื้อย
เอ้ย
เอาเจ้างวกนางงวกหลังนี่
โอ้ยจะเป็นมาเอ้ยมา จ้านี่
เอา
สวัสดีจ้า
อิหยัง
อ้อมาเลยเด้อค่ะอ้อค่ะ
เขาเอิ้นดอกอ้อดอกบานขี่มาหยัง
เอา
บ่เป็นเอื้อยนี้ข่อยเอิ้นเอื้อยดอกว่าคุณแม่
เอาอ้ายคือว่าจังกันบาดเนี่ยไอ้บอยแหม่
เอาข่อยเอิ้นเอื้อยดอกอ้อบ่ได้เอิ้นดอกมันคี
อันนี้ก็อ้อคือกันค่ะ
อ้อหยัง
พี่
อ้อแอ
เจ้าของผลงานเพลงหยังจ้านี่
อันเพ่งศาสตร์จ้า
ถาจักหน่อยแน่เอื้อยเราเตรียมโตอยู่
เออเอา
พี่น้องประมือต้อนรับพี่ดอกอ้อทุ่งทองครับ
มาสวยแต่เนาะกับน้องชายอันนี้น้องไผ่
โมเมนต์อยากนอนเราติ
บ่นอนแล้วเอ้ยตั้งใจมาเบิ่งน้องเด้นี่
เนี่ย
มื้อนี้เป็นลูกสาวอีแม่
ค่ะ
ต้องมาเบิ่ง อีแม่มาเบิ่งน้องสาวกับน้องชายก่อนบ่ได้พอกันหลายปีแล้ว
บัดนั่นว่าน้องไส้น้องไส้บัดงานแต่งข่อยเจ้ากับบ่ไป
เอาเข้าใจกันอยู่แล้วบ่ต้องห่วงเรื่องนั้น
บ่ข่อยบ่เคยเข้าใจไผ
โอ้ยเป็นจังไหนมันใหญ่หรือมันน้อยคือเก่าอยู่บ่เดี๋ยวนี้
คือเก่าอันละอันใดก็ได้
ใหญ่กว่าเก่าใหญ่กว่าเก่าเพราะว่าก็เห็นแม่ที่เจ้ามื้อนี้ก็เห็นความสำเร็จของน้องสองคนเอ้ยประทับใจเอ้ยดีใจหลายอันนี้จากใจ
ครับ เซอร์ไพรส์ที่นี่ตอนแรกหูจักอยู่ว่าเอื่อยมางานภาคกลางวันแต่ว่าบ่คิดว่าเอื่อยสิอยู่ต่อ
ค่ะ อยู่เสื้อผ้าสีมาอยู่หลังเวทีอยู่วงงานแต่ถ้าจังหวะเบิ่งน้องโชว์อยู่
ถามเอื่อยแน่หมานบ่
หมานแม่แล้วมีน้ำใจเด้แม่แล้ว คือสุดยอด เอ้ยดีใจที่ได้มาพอเพิ่นเพิ่นเป็นคนใจบุญเป็นผู้ให้และก็ใจดีนำ
แม่นบ่ ครับเอื่อยมาแล้วได้ขึ้นเวทีร่วมกันแล้วเอื่อยห้องเพลงกับน้องไผ่เจ้าเด้
อย่าว่า
เบอร์โทรเบอร์โทรเจ้าสู้
มี
เราก็ห้องหากินอยู่
โจโหบอ
ครับ
หนูลองแต่ขายก้อยค่อยอายจ้าแม่
ขายยังเกาะ
ขายก้อย
ขายอ้อยตัวแถวนี้ขายอ้อย
ขายโอ้ขายขายอ้อยจ้ากันขายอ้อยก็ได้
ไปเฮ็ดหยังมากคือจอยไถล่ะ
โอ้ย
ผัวเฮ็ดให้สู้มือบ่หรือจังได
บ่ได้รับบ่ได้นอน
แม่นบ่
จ้า
ลำสอดแจง
จ้าแมน
งานหลายหลาย
จ้า
ดีใจอีหล่ะ
กลับไปหอดย่ำมือเว้นกับบ่นอนอีกเลยแมนจ้า
ค่ะ เฮ็ดเวียกต่อ
โง่เอ้ยจ้า
เอาลูกสองคน
ว่าจะไม่เห็นเบียกนี่ยังข่อยไข่อาทิตย์หนึ่งเหรอเดี๋ยวนี้
แม่นบ่
เออ
เจ้าคือขึ้นไปพูดเอ้ยว่าเจ้าเอาลูกสองคนความหมาย อ่ะวันนี้กว่าน้องสองคนจะมาตรงนี้ได้ทั้งน้องแอนน้องบอยนะคะทุกคน
ครับ
ค่ะ
ก่อนอื่นดอกออดซิปนิ้วเขากราบสวัสดีพี่น้องชาวหวยเมกนะคะวันค่ำมโฮนะคะก็วันนี้ก็ขอบคุณความเมตตาของคุณแม่ค่ะ คุณแม่มานีรัตน์นะคะ ที่ให้ความเมตตาดอกออพร้อมกับศิลปินทุกคนที่มาแสดงให้กับพ่อแม่พี่น้องชาวหวยเมกได้เมืองกันเมื่อนี้นะคะก็วันนี้น้องแอนนะคะกว่าจะมาตรงนี้ได้ไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะก็ดีใจน้ำนองประสบผลสำเร็จเมื่อนี้เราเป็นง่วงงามครูสองคนนี้นะคะจังไหนก็จับมือกันจนพลเด้อหลาเด้อจนเฒ่าคู่กันยังก็ห้องเฮาก็ยังก็เอิญนี่
ฮะ
เขา
ห้องเต้
ห้องเต้ก็ห้องเฮาบ่
ห้องเต้กับสู้สีไทยเฮา
โอ้เออแม่นละน้องก้อยเอื่อยคนอุบลเอื่อยเลยบู เอามือนี่เนาะพิเศษให้ยี่แม่ได้น้องลา
ห้องคู่กันเนี่ย
ให้ให้เอื้อยร้องเนี่ย
ฮะ
สองเพลงโหลดเป็นอย่างจะคอยมาแถม
เอื่อยมักมักเพลงเจ้า
บ่ห้องร่วมกันนี่ล่ะ
ฮะ
บ่
มัน
อาจารย์ขายก้อยค่อยอายได้อยู่บ่
ไปก้อย
ฮะ
อันซีนไม่ไหมนะ
ขายก้อยกับเบอร์โทรเจ้าสู้
คนถือทีม
คนถึงทีมยิ้มบ่หวาน
โอ้คนถึกทิมลองบ่ได้บ่เคยลองเลยแต่ว่าให้เอ่ยแล้วลอง
เอาเอาขายก้อยร่วมกันก็ได้คนถึงทีมไม่อายในเอื้อยเป็นคนห้อง
เออ
อีแกเพิ่นจะขายก้อยเพิ่นจะขายก้อยแล้วมากูจะพาไปขายลาบเท่า
เรียนเชิญพี่ดอกอ้อ
บอกมึง
ขายก้อยค่อยอ้ายแอนอรดีแล้วก็พี่ดอกอ้อทุ่งทองครับ
งานเพลงค่ะ
เอาจังสันบนองรับอยากขึ้นแต่งตัวบนยากน้องไร
บอยบ่ได้ยากเด้พี่น้องเพิ่นมักจังซี่ล่ะ แม่นจ้าผลงานเพลงหยังก่ออาจารย์
เบอร์โทรเจ้าสู้บ่
ฮะ
เอาเบอร์โทรเจ้าสู้เอาเบอร์โทรเจ้าสู้อีหล่ะ
บ่ คนถึกทีม
ฮะ เบอร์โทร
คนคนถึกทีมยิ้มเมื่อวาน
เอาคนดึกทีมเอาบ่ได้สิจื้อได้บ่น้อวะเอาเอาเอา
โอเคแม่นบ่ ได้บ่เนาะ เอ้าเพลง
เอาบ่ได้ก็เอาธรรมชาตินี่ล่ะ
เดี๋ยวได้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 หนูจะไปเปลี่ยนสูตรจะเข้าเด้
ได้ค่ะน้องลาขอเสียง
เสียงปรบมือพี่ละครได้จ้า
หลับ จะเลี้ยวน้องเห็นหน้า คนทำใจ บ่ทัน คือจังกับตุกแรงให้ความเศร้า นำทวี ยิ้มมาหวานบอกมือนี้แนวเป็นพี่ทั้งจำใจ หูบ่ได้ว่าเจ็บหลายผู้ป่วยใจน้ำตาย้อยผู้ป่วยใจ น้ำตา ย้อย ขอบคุณนะคะวันนี้ขอบคุณน้องบอยศิริชัยน้องแอนอรดีนะคะ ชื่นชมในผลงานเพลงและก็ชื่นชมความสำเร็จของน้องสองคนนะคะวันนี้ โดนจังๆเห็นใจน้องบางมันเจ็บอยู่ไหน ยังฟังใจความรู้สึกลึกๆตรงนี้เรื่องเก่ายังจำได้ดีเรื่องเก่ายังจำได้ดีเพราะคนคนนี้ไม่ใช่คนที่ เจ็บบ่รับช้ำจนเป็นหลักแต่ของที่ถึงหวานไปซึ้งแล้วมาวันหนึ่งต้องมาซ้อซึมอดีตที่ใจไม่ลืมอดีตที่ใจไม่ลืมเพราะความเดิมของความรัก โอ้ โอ้ยแน่ใจหวานต้องดีบ่มีทั้งเก่าหวานต้องดีบ่มีทั้งเก่าน้องก็ยังเก่าในกองสำยังอยู่เจ็บแค่นี้สิถือว่าเป็นกรรมเจ็บแค่นี้สิถือว่าเป็นกรรมตาเจ้าไม่ทำจะโทษกันนั่นแล้วคนแถวบ้านกันพี่น้องรักมันดีไม่ได้ออกน้ำใจอย่าลักแต่อย่ารักมากมายอย่าลักแต่อย่ารักมากมายไม่เคยหล่นหายไปจากใจน้องเลยไอ้เอ้ยความเจ็บเอานี้สองไม่ดีบ่เคยลบกันเลยไม่รู้ถ้าหากใครไม่เคยไม่รู้ถ้าหากใครไม่เคยให้จำไปเลยไปไกลไปมาไกลมาทำใจหูบอกไปมาไกลยักตั้งใจหูบอกแต่มาไกลก็ต่อทางน้องไอ้ในเด้มันบ่ได้เราคำว่าโอ้มามันบ่ได้เราคำว่าโอ้มาแก้มในคนไปหากันกับคำเด้อ รอยยิ้มก็สุขที่เมื่อวานยิ้มยังมาผ่านเพราะคนกำลังฟังใจ ยานตำลาจนน้ำตาไหลยานอ่อนบ่ได้ก็มีที่ทรมาน มองเห็นอายนั้นไม่แอบ เก็บตัวละจะเอินลูกยานหัวใจสถานอ่อนแรงจะลุกเรื่องหัวใจสงสารหายอาการจนกัน น้ำตา ขาดใจ เจ็บประจำด้วยคำมาจบยิ้มในพบอีกซ้ำใจเมื่อได้บอลของคนปีใหม่ส่งทางใจ ด้วยยิ้มมาจาก ใจ ขอบคุณหลายๆเด้อจากขอบคุณหลายๆจ้า โอ้ยแน่ใจผ่านก็ห่างหัวใจบ่บานบ้านก็ห่างหัวใจบ่บานยิ้มบ่หวานตรงไทยผู้โดนทิมแน่นอนยันตะกอนน้ำตาเอินไหลยันตะกอนน้ำตาเอินไหลโอดบางเด้อว่าใจอย่าอ่อนไหวย้ำนี้ อย่าอ่อนไหว ในยามนี้
ปรบมือดังๆให้กับพี่ดอกอ้อทุ่งทองครับ
ขอบคุณหลายๆจ้ะน้องลา
สร้างสีสันแล้วก็เติมบรรยากาศดีๆวันนี้กับงานฉลองมณีเซ็นเตอร์
ค่ะ
แม่มณีรัตน์ให้โอกาสพวกเข้าเป็นลูกของแม่ได้มามอบความสุขกับพี่น้องกาฬสินธุ์บ่ได้มีแค่กาฬสินธุ์เรียกสารคามขอนแก่นมณีกมาหลาย
แม่นจ้ะ มาหลายจ้ะแม่
หากินข้ามเขต
แม่มาเบิ่งความหล่อของน้องชายเอื้อยโอ้ยอ่อนซ่อนหลายเงินหลายๆนะแล้วไปฝังไว้ทั้งใดเสาเฮือนมีจักต้น